รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องหุ่นยนต์ Educator หนึ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมถึงเวลาของการเรียนรู้ด้านหุ่นยนต์นะครับ องค์ความรู้ใหม่ที่อยู่นอกห้องเรียนนะศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการทำสิ่งนี้เพื่อให้คุณผู้ชมได้เปิดโลกทัศน์อีกมุมมองหนึ่ง โดยเฉพาะน้องๆหนูๆที่นั่งอยู่หน้าจอนะครับ ตั้งแต่สี่ขวบขึ้นไป ล้อมวงกันมาได้หน้าด้านหน้าโทรทัศน์เลย เพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของโลกอนาคตที่น้องๆจะต้องเติบโตมาต่อไป นี่คือเมืองหุ่นยนต์หรือ Robot Land นั่นเองกับผมหนุ่ยพงศ์สุขหิรัญพฤกษ์นะครับนำเสนอกันแบบนี้ทุกสัปดาห์ให้ได้รู้วิธีการสร้างหุ่นยนต์ว่าเขาสร้างกันยังไง เรื่องแบบนี้เราเคยเข้าใจว่ามันเป็นองค์ความรู้ต่างประเทศ มันเป็นเรื่องของฝรั่งเขาเป็นเรื่องของคนญี่ปุ่น เป็นเรื่องของชาติที่เขาเหมือนกับเป็นประเทศโลกเจริญแล้ว โลกพัฒนาแล้ว แต่ประเทศเราประเทศเราก็พัฒนาเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเราเอาเรื่องเลโก้หรือว่าตัวต่อนะครับนี่มาในชุดเซตที่เขาเรียกว่า education อ่าและในวันนี้จะเรียนรู้แบบชุดเรียกว่า Educator วันด้วยนี่นะครับ ซึ่งจะเป็นชุดของอุปกรณ์การต่อเลโก้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเป็นหุ่นยนต์ได้นะวันนี้ผู้เชี่ยวชาญอีกสองท่านที่อยู่กับผมด้วยนะครับ ครูมอและก็ครูแนนครับ สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
เห็นเลโก้นี่เขาออกเลยนะ Educate Educator วัน
ครับ
มันมันคืออะไรยังไงฮะ
อ่าแล้วครับ เรามีตัวอย่างให้ดูฮะ
อ่า
คือชุดที่เราใช้เรียนกันมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าเป็น
ฮะ
Lego Mindstorm Education คือเป็นชุดหุ่นยนต์เพื่อการศึกษา
อ่า
แต่ทีนี้ว่าไอ้เจ้าแบบเนี่ยเขาตั้งชื่อมาว่าชื่อ
ครับผม
Educator
อืม
Educator ครั้งที่หนึ่งที่เราจะเรียนกันเนี่ยฮะ ตัวรถเนี่ยจะหน้าตาประมาณนี้
อ่า
ทีนี้เราก็เอามาติดเซ็นเซอร์
ครับ
ติดด้าน Mechanical ที่มันหลากหลายที่จะให้เรียนรู้กัน
ครับ
แต่ว่าในตอนนี้เรามาเรียนรู้ เอ่อเรื่องของ touch sensor เพิ่มเติมเข้าไปอีกหน่อย
อ่า touch sensor นี่จำได้ไหมสัปดาห์ก่อนพูดไปแล้ว
ใช่
ตัวเซ็นเซอร์ที่ทำงาน สาม ระดับ
ครับ
หนึ่งก็คือกดแก๊กทำงาน สองก็คือปล่อยกรุ๊ปทำงาน กับอีกอันนึงกดกรุ๊ปกรุ๊ปอ่าสองทีเพื่อจะให้เริ่มทำงาน
ใช่ ครับผม
อ่าอันนี้ก็จะเอามาใช้กับตัว Educator วันแบบนี้
ใช่ฮะน้องๆเมื่อก่อนนี้หรือว่าเด็กๆเนี่ยเราเราเล่นรถกันแล้วก็เห็นรถว่าเอ๊ะมันวิ่งชนกำแพง แล้วมันก็ถอยออกมา
อืม
หาทางอื่นไปได้เองโดยอัตโนมัติ
ครับ ครับ
ตัวนี้วันนี้เราจะมาทำไอ้ของเล่นชิ้นนี้กันดูซิว่าไอ้การทำงานที่เป็นแบบนั้นน่ะ
อืม
มันทำงานยังไง
โอ้เยี่ยมเลย
ครับ
ครับผม
คุณแอนมีอะไรจะเสริมเชิญได้เลยครับ
ก็หลักการทำงานนะครับก็ก็อาศัยหลักการ
ครับ
programming เหมือนเดิมนะครับก็คือเอาเอาเจ้า
อืม
touch sensor มาติดติดที่กันชนนะครับพอหุ่นหุ่นรถเนี่ยวิ่งไปชนสิ่งกีดขวางแล้วปุ๊บ
ครับ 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 ครับ
เราก็ programming ต่อให้ให้เขาทำอะไรต่อจะให้เขาถอยหลังมาแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเพื่อหาเส้นทางไปต่อหรือจะ
อืม อืม อืม
ชนปุ๊บ
หยุด
หยุดหรือจะชนปุ๊บหมุนกลับหลังเลย
อ่า ก็ได้
ก็ได้
ไม่ใช่ว่าชนแล้วหยุด เอาเป็นว่าชนแล้วให้มันไปต่อได้อะ
อ่า ใช่
อันนี้ก็เป็นเรื่องระบบโปรแกรมที่ต้องเขียนใส่เข้าไปนะ
ครับผม
ซึ่งก็อยู่ในชุดซอฟต์แวร์
ใช่
MindStorm นะที่ได้บอกกันไปนะครับเอาละวันนี้เพื่อทำให้สิ่งที่เราพูดกันสำเร็จเป็นจริงนะ
ถูกต้องครับ ครับผม
เราจะไปกันที่ห้องเวิร์กช็อปนะครับ ห้องปฏิบัติการที่เราจะทั้งประกอบแล้วก็เขียนโปรแกรมใส่เข้าไปในหุ่นยนต์ด้วย นี่สัปดาห์นี้ยังคงเป็นครูคลีน น้องเฟรน แล้วก็น้องออฟนะครับที่รับหน้าที่อยู่ และหลังจากนั้นจะมี Trick and Tip อ่าเป็นหน้าที่ครูเบนแล้วก็น้องยูก็รออยู่เช่นเดียวกันนะครับ ช่วงนี้ไปพบกับทั้ง สาม คนกันก่อนเลยครับ
ประกอบหุ่นยนต์เขียนโปรแกรม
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 เอาวันนี้ครับผมครูคีนอยู่กับน้อง
น้องออฟครับ
และน้อง
เฟนครับ
วันนี้เราจะทำอะไรกันครับน้องเฟรนหุ่นยนต์
Educator ครับ
อ่า Educator นะครับโดยหลักๆเลย Educator เนี่ยก็จะใช้นี่ครับ Touch Sensor อ่าเป็นหลักแล้วก็มอเตอร์สองตัวแล้วก็ Controller อ่าเอาง่ายๆหลักๆตอนนี้เราจะมีสี่ชิ้นส่วนด้วยกันเองอ่าเรามาดูชิ้นส่วนที่แยกมาก่อนดีกว่าอันนี้คือตัวสำเร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องต่อกันเองเลยมาปึ๊บอ่านี่ครับคือสี่ชิ้นส่วนหลักๆนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปพลางๆนะระหว่างที่น้องๆได้ต่อตัวนี้ขึ้นมาอ่าอ่าเริ่มกันเลยเด็กๆนี่ครับก็อยู่ในขั้นตอนที่หนึ่งนะปึ๊บอ่าใช้มอเตอร์หนึ่งตัวอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับตัวนี้ดีกว่าตัวมอเตอร์ว่าวันนี้เราจะใช้มอเตอร์อะไรอ่า อ่ามอเตอร์นี่นะฮะ ก็จะเป็นมอเตอร์ ซึ่งเราวันนี้เราจะใช้เป็นโหมด on อ่าซึ่งโหมด on เนี่ยมันจะต่างจากโหมดที่เราเคยใช้กันมาก็คืออาจจะเป็นโหมด second โหมด degree หรือ rotation โหมด on เนี่ยจะเป็นโหมดที่เปิดให้มอเตอร์หมุนไปตลอดเวลาเลย แต่ว่าการหมุน on นั้นน่ะต้องมีจุดหมาย มีจุดหมายยังไง ก็คือมันจะมีบล็อกเดียวไม่ได้ ก็คือในโปรแกรมนะครับ เราไม่สามารถเขียน on แล้วบล็อกเดียวได้ เราต้องเขียน on แล้วมีอีกบล็อกนึงตามหลังมาว่าเราจะให้มันเปิดถึงถึงจุดไหนอ่าเดี๋ยวน้องๆจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นตอนที่ครูเขียนโปรแกรมให้ดู ตอนนี้รู้คร่าวๆกันไปก่อนอ่าแล้วส่วนตัวนี้ครับเรียกว่าอะไรนะครับน้องออฟ
Touch sensor ครับ
อ่าเดี๋ยวครูจะอธิบายเกี่ยวกับ touch sensor แล้ว touch sensor เนี่ยเอาไปทำอะไรนะน้องเฟรน นะ
Touch sensor
ไว้ ไว้ทำอะไรครับ ไว้กด
กด
นั่นแหละถูกต้องน้องเฟรนเข้าใจถูกฮะ touch sensor ก็คือตามชื่อเลยครับ คือเอาไว้กดอ่าไว้กดยังไง ไว้กดแล้วเอาไปใช้ต่อในโปรแกรม ซึ่งเป็นค่า input รับเข้ามา เอามาให้กับตัวนี้ที่ผมจะอธิบายต่อไปอ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว controller อ่าซึ่ง controller เนี่ยเวลาเราจะเสียบมอเตอร์เนี่ยครับ เราจะเสียบเข้ากับพอร์ตไหนครับน้องเฟรน พอร์ตไหนครับ
เสียบ
เข้ากับพวกไหนพอร์ตไหนครับ
B กับ C ครับ
ใช่แล้วครับ B C A อันนี้ครับผมมีเสริมนิดหน่อยๆนะครับ ก็คือในเอ่อ Educator อี วี สาม ตัวนี้นะฮะอ่าซึ่งทำไมน้องเฟรนถึงเลือก B กับ C B กับ C จะเป็นช่องที่จ่ายไฟนิ่งที่สุดอ่าซึ่งเหมาะกับการทำเป็นล้อ เพราะว่าความเร็วจะเท่ากันอ่านี่เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆอ่าซึ่งตอนนี้น้องเฟรนแล้วน้องออฟก็ได้ต่อ ถึงขั้นตอนที่หกแล้วนะฮะใกล้แล้วใกล้แล้ว ผมอธิบายต่อเลย เมื่อกี้บอกแล้วว่า A B C D เนี่ยใช้กับมอเตอร์ เพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งพอร์ตก็คือ นี่ที่ดูชัดๆนะครับก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าอันนี้คือจะใช้กับเซนเซอร์อ่าและเซนเซอร์คืออะไรนี่ก็คือตัวนี้เลยเซนเซอร์ เซนเซอร์นี่ก็คือ touch sensor ที่เราจะใช้ในวันนี้ อ่าเราจะดูกันว่าเราจะใช้ touch sensor เพื่อทำอะไร Educator ตัวนี้อ่าก็จะใช้มอเตอร์สองตัวใช่ไหมออกเป็นแนวรูปแบบรถอือฮึเราจะใช้ touch sensor ควบคู่ด้วย เดี๋ยวเราจะให้น้องๆต่อเสร็จแล้วเขียนโปรแกรมรวมเนี่ยอุปกรณ์สี่ชิ้นเนี่ยให้ทำงานไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้เรารอน้องๆต่อเสร็จก่อน ครับผมตอนนี้น้องเฟรนและน้องออฟนะครับได้ต่อเสร็จแล้วครับตัว Educator นะฮะตัวนี้ซึ่งจะมี touch sensor อยู่ตรงนี้นะฮะอ่าอยู่ใต้กระบังตัวนี้อ่าแล้วจะเป็นรถซึ่งจะเป็นหุ่นที่หลบสิ่งกีดขวางง่ายอ่าเราจะมาเขียนโปรแกรมกันว่ามันจะทำงานยังไงอ่า มาเลยเขียนโปรแกรม
คุณครูครับ
ครับ
แล้วมันหลบสิ่งกีดขวางยังไงครับ
อ่าน้องเฟรนสงสัยนะครับว่ามันจะหลบสิ่งกีดขวางยังไงในเมื่อมันเป็นรถอย่างนี้อ่าอย่างที่ครูบอกไปแล้วว่าเราจะใช้ touch sensor อยู่ด้านหน้าอย่างนี้อ่าผมเปิดให้ดูแล้วก็ได้นี่เป็น touch sensor อยู่ด้านหน้าอย่างนี้ เมื่อมันชนสิ่งของปุ๊บหุ่นมันจะรู้ปุ๊บว่ามันชนเสร็จแล้วเราก็จะเขียนโปรแกรม ว่าถ้ามันชนแล้วเราจะให้มันทำอะไรต่อแล้วจะหลบยังไงอันนี้เป็นขั้นตอนการเขียนโปรแกรม นะครับเดี๋ยวเรามาเขียนโปรแกรมกันเลย อ่าน้องเฟนน้องออฟ ตอนแรกเราก็จะใช้เป็นมอเตอร์ครับอ่า นั่นแหละครับ ใช้เป็นมอเตอร์โอเค แล้วพอร์ตที่เราเสียบไปนะครับที่เราเลือกไปก็คือ B กับ C นั่นเองอย่างที่ได้กล่าวเอาไว้ B กับ C อ่าเราจะให้เดินหน้าใช่ไหมพอเดินหน้าแล้วเราบอกเราจะใช้โหมดเป็นโหมดอะไรครับอ่าเราใช้เป็นโหมด on โอเคฮะ พอเป็นโหมด on ปุ๊บความเร็วเราใช้เป็นห้าสิบเหมือนเดิม อ่าเสร็จแล้วเราจะใช้ที่ wait for ครับจัดการเลยครับน้องอ๊อฟ wait for เลยครับอ่านั่นแหละ นี่ครับบล็อกนี้ แล้วตอนนี้เราใช้เซนเซอร์คือ touch sensor นะฮะเรามาดูเปลี่ยนโหมดเป็น touch sensor เลยครับ อ่าไปที่ compare ครับนั่นแหละครับ อ่าเรามาดูกันว่า touch sensor เราพอร์ตไหนนะพอร์ตหนึ่งโอเค
พอร์ตหนึ่งครับ
พอร์ตหนึ่งถูกอยู่แล้ว
ถูกแล้วครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้โปรแกรมที่เราเขียนคือเมื่อเดินหน้าปุ๊บโดนชนอ่าอย่างที่น้องเฟรนเคยได้สงสัยไว้ถ้าโดนชนแล้วจะหลบยังไงอ่า
ใช่
จากรถใช่ไหมครับโดนชนปุ๊บอ่ะน้องเฟรนคิดว่ามันจะหลบยังไงเลี้ยวไปเลยไหม
เลี้ยว
เลี้ยวไปกูว่ามันจะติดนะกำแพงเราจะถอยกันไหมให้มีระยะห่างระหว่างกำแพงกับรถนะ
ถอย ครับ
โอเคไปที่ถอยหลังเลยครับ อ่า ตอนนี้น้องเฟย์กำลังเขียนให้รถถอยหลังนะครับ อ่าโดยเปลี่ยนเป็นโหมดโดยเฟย์เขาจะใช้เป็นโหมด second ครับอ่า โอเคโดยการถอยหลังหนึ่งวินาทีน้องเฟย์จะปรับมอเตอร์ให้กลายเป็นถอยหลังก่อนโดยการใส่ลบอ่า แต่พอถอยหลังปุ๊บก็ต้องเลี้ยวใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคครับน้องเฟรนจัดการเลย โอเค แล้วการเลี้ยว ก็จะใช้เป็นหน่วยวินาทีเช่นกัน โอเคแล้วเราก็จะเลี้ยวนี่การเลี้ยวนะครับนี่คือเสริม ปกติมันจะมีเดินตรงใช่ไหมครับพอเราคลิกเข้าที่โหมดตรงนี้อ่าเราสามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ แต่ในที่นี้เดี๋ยวครูจะให้เราเลี้ยวขวาแล้วกันปึ๊บปรับไปให้สุดเลย เราจะให้มันเลี้ยวขวาหนึ่งวิถอยหลังแล้วเลี้ยวขวาหนึ่งวิเพื่อหลบสิ่งกีดขวาง โอเค แล้วโปรแกรมเราอ่ะมันก็จะสุดแค่นี้เหมือนกัน
ครับ
ถ้าเราไม่ใส่อะไร เราไม่ใส่อะไรครับน้องเฟรน เราต้องใส่ตัวอะไรเอ่ยโปรแกรม ที่เรียกว่า loop
ลูลูปครับ
ถูกต้อง อ่า เอาทั้งหมดใส่เข้าไปใน loop เลยครับ อ่า แป๊บนึงนะครับอ่าปึ๊บอ่านี่ก็เป็นหน้าตาของโปรแกรมที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับคือเราสั่งให้หุ่นยนต์ ทำอะไรครับเดิน
เดินหน้า
เดินหน้าไปแล้วเมื่อโดนชนจะ
เมื่อโดนชนหนูจะถอย
จะทำอะไรครับน้องอ๊อฟ
โดนชนปุ๊บถอยหลังครับ
อ๋อ แล้วก็ทำอะไรครับเฟนถอยหลังแล้วก็
เลี้ยวขวาครับ
เลี้ยวขวาอ้าวเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเป็นอย่างที่เราเขียนไว้หรือเปล่าเดี๋ยวไปช่วงทดลองเลยครับ
ครับ
อ่าแต่ก่อนช่วงทดลองมาเราต้องดาวน์โหลดกันก่อน มา ที่น้องออฟจะเป็นคนดาวน์โหลดนะครับ โดยที่ดาวน์โหลดนะฮะเดี๋ยวขออธิบายเสริมก็คือจะมีทั้งหมดสาม สามแบบด้วยกันอ่าดาวน์โหลด โดยจะมี ดาวน์โหลด ธรรมดานะฮะแล้วก็ดาวน์โหลดกับ run อ่าเช่นนะฮะอย่างเช่นจอที่ได้ขึ้นมา จะมีการดาวน์โหลดที่เก็บไว้ในเครื่องก็คืออันแรก อันที่สองคือการดาวน์โหลดและ run คือเล่นเลยและอันที่สามคือดาวน์โหลด select คือเลือกที่จะเล่นบล็อกใดบล็อกเดียวโอเค โอเคครับตอนนี้เครื่องก็ได้ติดแล้ว เรากดดาวน์โหลดกันเลยดีกว่าเราจะใช้อันโหลดอันแรกนะครับโอเคจัดการเลย มาแล้วเราจะไปที่โปรแกรมของเรามาลองกันดู ว่าจะเป็นไปตามที่เราเขียนไว้หรือเปล่า ครับตอนนี้ฮะหุ่นยนต์ของเรา Educator ก็เสร็จสิ้นไปแล้วซึ่งมันจะหลบสิ่งกีดขวางได้ไหมตามที่เราเขียนไว้เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่ามาน้องออฟน้องเฟรม
ครับ
กดเลือกโปรแกรมครับแล้ว run เลยนะครับ อ่า หุ่นยนต์ไม่มีแล้วครับเดี๋ยวดูครับเมื่อชนสิ่งขวางถอยหลังแล้วเลี้ยวขวาอ่า เป็นไปตามที่เราเขียนเลยฮะ อืมแล้วเราจะดูนะครับเมื่อกี้น้องเฟรมปิดไปก่อนเราจะดูว่าให้มันชนอีกรอบหนึ่งมันจะทำงานให้ไหมอ่าตามที่เราเขียนไว้
ครูครับ
ครับ
ถ้าเปลี่ยนเป็น แรงกว่านี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
อ้าวอยากอยากอยากรู้เราก็ต้องลองฮะเดี๋ยวเราเรามาลองเปลี่ยนกันก่อนดีกว่า อ่ามาลองเปลี่ยนก่อน คือตอนนี้ครับน้องออฟต้องการเพิ่มความเร็วให้มันครับ เป็นเท่าไหร่ดีครับน้องออฟ
เต็มไปเลยก็ได้ครับ
เต็มไปเลยอ่าตอนนี้เราใช้เป็นห้าสิบนะครับน้องออฟจะปรับให้เป็นหนึ่งร้อยแล้วนะครับ เราจะดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับหุ่นยนต์เรา
อืม เฮ้ย กดกดเลย
นั่นแหละครับโอ้โอเค เราเราต้องพอเมื่อเราเปลี่ยนโปรแกรมใช่ไหมครับทุกครั้งเราก็ต้องดาวน์โหลดกลับเข้าไปนะครับเพื่ออัปเดตข้อมูล
เดี๋ยว
มา กดที่ดาวน์โหลดครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับเราลองมาดูกัน ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จัดการเลยครับน้องครับ อ่ามีความเร็วเพิ่มขึ้นเยอะเลยฮะ และระยะการถอยก็มากขึ้นด้วยเนื่องจากมีความเร็วมาก อ่า ให้น้องๆสังเกตไหมครับหุ่นยนต์เมื่อชนจะถอยหลังทุกครั้งเลยฮะเพราะว่าเราได้ใส่ส่วนที่เรียกว่า ลูปครับนั่นแหละฮะ
ลูก
ลูปก็คือจะทำงานไปเรื่อยๆครับเนื่องจากเราใช้ลูป forever อ่าซึ่งจะทำงานไปเรื่อยๆเลยจนกว่าหุ่นจะแบตหมดเลยทีเดียว เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเราต้องการ เปลี่ยนรูปแบบการ หลบหลีกของหุ่นก็ได้นะฮะเราลองดูเราจะมาลองเปลี่ยนรูปแบบการหลบหลีกของหุ่นดูดีกว่ามาเราลองลองมาเปลี่ยนเล่นกันดู ปึ๊บอ่า ตอนนี้คือเราให้มันถอยหลังแล้วก็เลี้ยวขวาใช่ไหมฮะอืมแล้วเราจะลองเปลี่ยนรูปแบบดูว่าเราจะให้มันทำไงดี เราจะให้มันถอยหลัง น้อยลงไหม เราจะให้ถอยหลังเพิ่มขึ้นอ่าเดี๋ยวให้น้องเฟรนจัดการเลยนะครับ อ่าครับน้องเฟรนเลือกที่จะถอยหลังน้อยลงนะฮะ โอ้โดยเปลี่ยนเป็นทศนิยมเลยนะครับคือ ศูนย์จุดห้า นะฮะก็คือครึ่งหนึ่งของหนึ่งนั่นเองอ่าโดยใช้เป็นโหมดวินาทีเหมือนเดิม เราเปลี่ยนจาก เลี้ยวขวาให้เป็นเลี้ยวซ้าย อ๋อ อ่าดูครับแล้วแล้วรถอ่า รถเลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมครับให้เป็น ศูนย์จุดห้า เหมือนกัน ดูที่จะเกิดอะไรขึ้น เราลองโหลดเลยครับ อ่า อันนี้น้องออฟโหลดแล้วนะฮะ อ่าจัดการเลยครับน้องเฟรน ครับผม อ่าน้องเฟรนรันจัดการรันโปรแกรมเลยครับ อ่า ปึ๊บอ่าเป็นการช่วงถอยที่สั้นลงนะครับ และเลี้ยวที่สั้นลงเหมือนกัน อ่า โอเคครับ มาถึงตอนนี้แล้วเรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างมาครับน้องเฟรนน้องออฟ ตัว Educator นะฮะก็คือฝึกให้เราใช้ Touch Sensor นะครับผม Touch Sensor แล้วก็มอเตอร์เป็นโหมดตามที่เราต้องการ อย่างที่ผมได้บอกไปคือโหมดของเรานี่ไม่ได้ fix เลยนะครับตอนที่หลบสิ่งของแต่ว่าตอนแรก พระเอกของเราคือใช้เป็นมอเตอร์โหมด on โหมด on คือต้องใช้คู่กับบล็อกใดบล็อกหนึ่งเสมอนะครับห้ามใช้ เดี่ยวๆเด็ดขาดเลยไม่งั้นมันจะไม่ทำงานให้เรา อ่าเราถึงตอนนี้ ภารกิจของเราก็ลุล่วงแล้วนะเด็กๆโอเคเราติดตามผมครูคลีนและน้อง
น้องออฟครับ
และน้อง
น้องเฟรนครับ
อ่าได้ที่รายการเมืองหุ่นยนต์นะครับผมติดตามชมด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกันครับ
Trick and Tips.
Trick and Tips ค่ะวันนี้เราจะมาดูเรื่องอะไรกันครับน้องยู
ในการเทศ กลไกการแกว่งในรูปแบบต่างๆครับ
กลไกการแกว่งในรูปแบบต่างๆ ใช่ไหมครับ ครั้งนี้เราจะมีการใช้ตัวอะไรเข้ามาด้วยครับ
Medium motor กับ large motor ครับ
อ่า medium motor กับ large motor ใช่ไหมครับ
เนี่ย
ทีนี้เราจะมาดูตัวไหนกันก่อน มาดูตัว medium motor กันก่อนนะครับอ่าลักษณะ
เออเอา ใช่ครับ
การแกว่งของตัวนี้ จะเป็นยังไงกันปึ๊บ อ่ะไหนน้องยูถือโชว์หน่อยเร็ว อ่า
ครับมันจะหมุนครับ
มันจะหมุนใช่ไหมครับ หมุนขยับได้ใช่ไหมครับ เหมาะกับหุ่นที่ใช้ลักษณะในการยกได้นะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูของตัว large motor กันบ้าง
ตัว large motor ต้องต่อหน่อยนึงนะครับ
ต้องต่อหน่อยนึงใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ไม่ มันคือ
ถูกไหม ทีนี้เราก็มาดูของตัว Large Motor กันบ้างนะคะลักษณะจะเป็นลักษณะตัวนี้นะคะ
เสร็จแล้วครับ ครับ
อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า เราก็จะมาสาธิตให้ดูว่ามันมีลักษณะเป็นยังไง
มันหมุนครับ
อ่า มันหมุนใช่ไหมครับ มันจะแตกต่างกับตัว M Motor เมื่อตะกี้เนาะ
แต่ว่าตรงนี้มันจะขึ้นครับ ครับ
อ่า ลักษณะนี้มันจะเป็นลักษณะแบบยกขึ้น ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ลากันไปก่อนครับ เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย
บา ย
เป็นยังไงล่ะครับ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Touch Sensor หรือว่าตัวตรวจจับนะครับเรื่องการสัมผัสมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่ทำให้เนื้อหาเหล่านี้เป็นไปได้กับการเรียนรู้ซ้ำเราได้สร้าง อีบุ๊ก ขึ้นมาเป็นไฟล์เอกสารดาวน์โหลดได้ง่ายมากเลย เข้าไปที่เว็บไซต์ อี ที วี ไทย ดอท คอม ขออภัย อี ที วี ไทย ดอท ที วี อ่า ดอท ที วี นะฮะ เมื่อเข้าไปแล้วจะเป็นเว็บของศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาก็ไปเลือกรายการเมืองหุ่นยนต์ ดาวน์โหลดมาได้เลย อีบุ๊ก นี้นะครับจะทำให้ สรุปเนื้อหานะครับทำให้เป็นการเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้กันไป หรือจะอ่านก่อนตอนต่อไปก็ได้นะทุกๆตอนก็จะมีอีบุ๊กแบบนี้ให้ได้ดาวน์โหลดกันไปเลยนะครับเหมือนกับวันนี้ทั้งครูแนนแล้วก็ครูหมอก็จะมีคำถามทบทวน
ครับผม
ให้กับคุณผู้ชมได้ ชิงรางวัลกัน เรามีหมวกนะครับจากงาน ดับเบิลยู อาร์ โอ World Robotic Olympic อ่าเรามีเสื้อนะครับนี่เสื้อจากไหนฮะจาก Robot Child เนี่ยที่นี่นี่เองนะครับนี่ Robot Child Robotics แล้วก็มี Lego Education เป็นโน้ตบุ๊กให้ปิดท้ายนี่ทัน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 วันนี้มากันเลย นานมีบุ๊กขอเสนอฮีโร่กระจิ๋วหริวยอดมือปราบนี่ตอนภารกิจกำจัดโรคเชื้อโรคร้ายไวร้ายอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้โหเยอะมากเอาเป็นว่าเป็นการ์ตูนชุดความรู้วิทยาศาสตร์นะครับมอบให้ไปเลยทีเดียวเข้าไปตอบใน Facebook กับคำถามที่จะถามต่อไปนี้เลยครับ
เอ่อจากที่เรา ไปเวิร์กช็อปกันมานะครับคำถามนะครับ
ครับ
ถามน้องๆว่าเมื่อหุ่นยนต์นะครับวิ่งไปชนสิ่งกีดขวางแล้ว สิ่งที่หุ่นยนต์จะทำคืออะไร
อืม
นะครับระหว่างข้อหนึ่ง หยุดเดินไปเลย
อ่า
หรือข้อสอง หันหลัง
อืม
กลับไปแล้วก็หาเส้นทางใหม่
โอ้โหอยากตอบเองทำไมมันง่ายขนาดนี้อ่านะครับเข้าไปตอบใน
<laughs>
Facebook นะครับเราโพสต์คำถามไว้ให้แล้วในเพจของ อี ที วี Kids อี ที วี Kids ตามที่อยู่แบบนี้เลยนะครับ Search ก็ได้พิมพ์ ยู อาร์ แอล ก็ดีแล้วก็เข้าไปตอบคำถามตอบถูกคนแรกเอาหมวกไปขอตอบคนที่สองเอาเสื้อไปนี่นะครับแล้วก็มีหนังสือให้ด้วยนะครับมอบให้จากนานมีบุ๊กและบริษัทแกมมาโก้ประเทศไทยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามเราจะเจอกันใหม่นะครับในสัปดาห์ต่อๆไปอย่าลืมว่าถ้ามีคำติชมนะครับอีเมลได้ตลอดเวลานะครับ อี ที วี kids แอท จีเมล ดอท คอม หรือศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนราชเทวีถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เขียนมาหาเราได้ หรือจะติดต่อมาที่เราเราก็ยินดีนะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการครับ
ครับ
ทั้งครูมอสครูแนนและผมหนุ่ยพงศ์สุขลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บบ๊ายบาย
ับ บ๊ายบาย
วันนี้เนี่ยเราจะเรียนหุ่นยนต์ Educator สอง นะครับ ซึ่งเจ้า Educator สอง เนี่ยมันใช้ Color Sensor นะครับในการทำงานนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราให้น้องปันปันนะครับและน้องน้ำนายเนี่ยนะครับประกอบเจ้าหุ่น Educator ก่อนนะครับ แล้วก็ติด Color Sensor เข้าไปนะครับ คือ Educator สอง ของเรานั่นเองนะครับผม
อย่าลืมติดตามชมนะคะ
สนุกแน่นอนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย